บาย
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับคุณเนียมนะครับอันนี้จะมารีวิวรุ่น Yamaha r1 ปีไหนพี่
แปด
สิบแปดครับอันนี้ ครับเอ่อเป็นยังไงบ้างครับอันนี้แต่งหมดกี่บาทนะครับนี่
แต่งหมดกี่บาท
ครับ
แต่งหมดเยอะแล้วแต่จำไม่ได้ราคามันจุกจิกหลายอย่าง
จุกจิกหลายอย่าง
ใช่
ให้ไปหาเอง นะครับอย่างเช่นมีอะไรบ้างครับอะไรแต่งอันดับแรกครับ
อะไรแต่งอันดับแรก ชุดหน้าก็มีปั๊มเบรก
ปั๊มเบรกครับ
ปั๊มเบรกแบมโบ้
เบมโบนะครับ เบมโบ
ถ้าเป็นชุด
ชุดเลยใช่ไหมครับ
ชุดบนจะเป็นโลโก้แดง
โลโก้แดง อันนี้ น่าจะแพงอยู่นะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้โลโก้แดง มือหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ เท่าไหร่หมื่นหมื่นสอง
หมื่นสอง
หมื่นสอง
มือหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่
หมื่นสองนี่แพงอยู่นะของสนามแข่งเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อครับนี่นึบนึบจริงนะพี่ เดี๋ยวค่อยฟังเสียงตอนท้ายเนาะ นะครับอันนี้มีอะไรต่อพี่
มีปั๊มล่าง
ปั๊มล่างนะครับเบมโบ
ดับเบิล
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แบบนี้เบมโบ
จี พี โฟร์ อาร์ อาร์
จี โฟร์ อาร์ อันนี้กี่บาทพี่ใส่เอิญด้วย
เพราะปั๊มนี่แสนสอง
แสนสองนี่เหรอ
ใช่
ของเทนะแสนสอง
ของแท้แสนสอง
สุดยอดนี่มาตรฐานสนามแข่งเลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยอันนี้คือฐานล้อมันนะมันจะวิ่งไปทางนี้นะตามลูกศรมันเลย อันนี้นี่ชินใช่ไหมพี่
ไม่ไม่จานจานเป็นของอะไรวะพี่จำไม่ได้จานของเป็นของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ใช่
อ๋อครับ
ที่ได้มือสองมา
มือสองมา อันนี้อันนี้ประมาณหมื่นขึ้นแสนขึ้นเออใช่อันนี้ Pirelli อันนี้คาร์บอนแท้พี่
คาร์บอนแท้
กี่บาทพี่อันนี้
ตัวนี้อยู่ประมาณ สี่พันห้าถ้าจำไม่ผิดนานมากเลย
สี่พันห้า มือสองใช่ไหมครับ
มือหนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่งครับโอเคครับมีอะไรต่อไหมครับพี่
ก็มีพวก กันล้มพวกคาร์บอน
การล้ม คาร์บอนครับการล้มคาร์บอน
มีท่อ
อ๋อนี่เครื่องร้อนมากพี่อันนี้ล้มมา
ได้ใช้งาน
ใช้งานจริงครับนี่เครื่องร้อนมากอ่ะ อันนี้กี่บาทพี่ จี บี Racing เนี่ย
ชุดหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆซ้ายขวา
มือต้นๆเลย อ๋อ ซ้ายขวานะครับเดี๋ยวดูซ้ายขวากันนะครับ ซ้ายขวานะครับนี่ จี บี Racing มีคลิกชิปด้วยพี่
ชิปมันติดมากับรถ
ใช่หมื่นกว่าเลยนะฮะ โอเคนะครับ กันล้มก็ Evotech
ตัวนี้จำไม่ได้มันเป็นชุดทั้งมาทั้งชุดนี้ก็หมื่นต้นเหมือนกันหน้ากลางหลัง
ใช่ไหมครับ เหมือนต้นเหมือนกัน ครับ หน้ากลางหลังเลยนะครับ
หลังนี่ถอดออก
ถอดออกเลยนะครับ อันนี้เจียวเจ้า <laughs> ใบขับเลยพี่
เดี๋ยวเจ้าเป็นของขอนแก่นพวกขอนแก่นบาง
อ๋อ
บางขอนแก่น
ครับเดี๋ยวผมให้เฟซเจ้าของรถไปให้ ล่างคลิปนะครับเกิกซักไซเซน่า จำชื่อได้อันนี้ก็ เอ็ม อาร์ เอ นะ ยอดฮิตมาก เยียน้ำมันใช่ไหมพี่
ใช่แต่ก่อนพี่พี่ใส่อันนี้อยู่นะแต่มัน แต่มันล้มในสนามแล้วมันก็พัง
พังเลย
ใช่ของอะไรวะที่จำไม่ได้แล้วที่มันเป็นตัวคาร์บอนอะตัวแพงๆกับหมื่น
คาร์บอนเลยเหรอพี่
ใช่
โอ้ อย่างนี้นี่ใส่ชัดไหมพี่
ชาร์จ
ชัดอ๋อ
ตัวนี้ชาร์จใช้ดี
ครับ มีอะไรต่อครับ
ก็ปั๊มหลัง
ครับท่อปั๊มหลัง Akrapovic ใช่ไหม
Akrapovic
R วัน เลย
ของ r1 แท้ตัวแท้
แท้เลยกี่บาทพี่
ตัวนี้ถ้ามันที่จริงมันจะมี Y ด้วยแต่ตอนนี้ใส่เป็น cat เพราะตอนนี้ไว้ขี่ในเมือง
กินในเมืองตำรวจจับ
ใช่
พ่อพ่อเยอะ
มันวุ่นวาย
วุ่นวายนะครับ
เป็นเสียเป็น cat ตัวนี้ตัวนี้ถ้ารวมมันอยู่ประมาณหกหมื่นทั้ง Y ทั้งไฟ
ทั้งวายทั้งปลาย
ทั้งท่อ
อ๋อครับทั้งปลายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งปลายด้วยแล้วก็ที่มันจะมี Y ไฟแต่ตอนนี้ถอน Y ไฟออกใส่เป็น cat แทน
แคทแล้ว
ใช่
Akrapovic โอ้นี่แท้หมดเลย
แท้หมด
มีอะไรต่อครับพี่
เกียร์โยง
เกียร์โยงนี่ครับนี่ใช่ไหม
ใช่นี่เกียร์โยง
เกียร์โยงนี่เป็นเบรก อันนี้กี่บาทพี่
เกียร์โยงเกียร์โยงตัวนี้น่าจะอยู่สองหมื่นสองหมื่นต้น
สองหมื่นต้นของแท้ใช่ไหมครับ
ของแท้
ของแท้อยู่แล้ว R วัน ต้องของแท้ใช่ไหมครับ
ใช่พี่เน้นแท้พี่เน้นแท้หมด
โอ้ เน้นแท้หมดนะครับ
ปั๊มกระทุ้ง
กระทุ้งตรงไหนพี่
ตัวนี้ปั๊มกระทุ้งไม้ขีดเขาเรียกกล่องไม้ขีด
กล่องไม่ขีด
แบมโบ้กล่องไม้ขีด
นี่เหรอ
ใช่
กล่องไม่ขีด อ๋อใช่เหมือนกล่องไม่ขีดจริงพี่อันนี้รวมชุดเลยเนาะ
ใช่
กี่บาทพี่
ตัวนี้น่าจะอยู่มาสี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นหรือเปล่าพี่พี่ไม่มั่นใจเว้ยพี่ซื้อมานานแล้ว
<laughs> มานานละ
ใช่
อ๋อสีลอกหมดแล้ว
สีตัวนี้มันลอกเป็นปกติถ้าไม่ของแท้มันจะถ้าถ้าเป็นของเทียมมันจะไม่ลอกถ้าของแท้มันต้องลอก
ลอก
มันมันโดนความร้อนโดนความร้อนเวลาเราเบรก
ครับ
น้ำมันน้ำมันมันเป็นที่เก็บน้ำมัน
กินน้ำมัน
น้ำมันเบรกพอน้ำมันเบรกพอเราเบรกบ่อยๆมันก็จะร้อน
ครับ นี่ครับมีอะไรต่อครับ
ก็จะเป็นชุดหลังนี่แหละชุดหลังก็จะเป็นปั๊มล่าง
ชุดหลัง ปั๊มเมาส์
ปั๊มหลัง
ใช้ดวงหรือเมาส์นะพี่
ตัวตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นด้วงหรือเปล่า
ดวงเบมโบ
ไม่แพงตัวนี้อยู่หมื่นต้น
มือต้นต้น
ครับแล้วก็เป็นพวก ตั้งโซ่ตั้งอะไรกันนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็เป็นพวกน็อตไททีพวกอะไร
ตั้งแต่งเนาะของตั้งแต่ง ครับ
น็อตไททีรอบคัน
แท้ที่เราคันนะฮะเนี่ยเต็มเลย
แล้วใส่เฉพาะบางจุดเพราะว่า เป็นถ้าเป็นสมมติเป็นแข้งเครื่องแข้งเครื่องมันเป็นน็อตที่ดีอยู่แล้วนะเราก็ไม่อยากไปยุ่งกับมัน
ครับ แข็งเครื่องเดี๋ยวดีแล้วเนาะ
ครับแล้วก็เป็นพวกโซ่สเตอร์
โซสเตอร์อันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าสิบสองโซ่หลังห้าสิบสอง
ห้าสิบสองเนาะ
เป็นโซ่ตัวตัวในสนาม
ในสนามเลย
พวกพี่หนึ่งแนะนำมา
ครับ
พี่หนึ่ง r1
r1 นะ วี อาร์ วัน ใช่ไหม เนี่ยโซ่ทองเลยนะนี่
ใช่เป็นโซ่ทองแต่เคลอะหมดแล้ว
คือมาแล้ว
ไม่ไม่ได้ล้าง
โซ่ย่อนด้วยพี่ เนี่ยก็ของแต่งหมดเลยนะมีสปูนด้วยอันนี้กี่บาทพี่ทั้งหมด
ไม่รู้อ่ะไอตัวนี้มันก็ยึกกระจิกจำราคาไม่ค่อยได้
กระจุกกระจิกใช่ไหม
อืม
อ่าฮะใช่
พวกนี้ราคาไม่ค่อยจับเลยพวกกระจุกกระจิกพวกนี้
ครับ
ก็จะเป็นคาร์บอนรอบคันนั่นแหละคาร์บอนรอบคันเป็นปกติ
เปิดปกตินะครับ คาร์บอนรอบคันนะเนี่ยมาดูฝั่งนี้บ้างครับมีอะไรต่อพี่
นี่ก็เป็นเกียร์โยงไปเลยธรรมดา แล้วก็ถ้าขึ้นมานี่จะเป็นคลัตช์คลัตช์แต่งคลัตช์แบมโบ้โลโก้แดง
เบโบ โลโก้แดง
อยู่บนนี้
อ๋อ นี่ครับ พับได้ใช่ไหม
ใช่ครับได้
แต่กลัวหักอะพี่
ใช้งานมาแล้วไม่หัก
ไม่หัก
ถลอกเปลี่ยนไปรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อโอ้ยเปิดยังไงเนี่ย โอ้ยมัน
พี่ล็อกพี่ล็อกแข็ง
ดำ ล็อกแข็ง
อืมล็อกให้มันแข็ง
ให้มันไม่ให้มันพับใช่ไหม
ใช่
อืม
มัน แต่ถ้าถ้ามีอุบัติเหตุมันก็พับได้ไปเรื่อย
พับได้ใช่ไหม กันใช่ไหมพี่ สวยมาก เนี่ยพี่เปิดถังน้ำมันแต่ง
ใช่
กี่บาทพี่ไม่ดูใช่ไหม
น่าจะอยู่สี่พันหรือเปล่าสี่ห้าพันประมาณนี้
สี่ห้าพันใช่ไหม
ใช่
ใช่เอ่อเปิดได้เปิดไงพี่
กด
กดใช่ไหม
กดหาไปเปิดเล่นนะ
น้ำมันใช่ไหมโอ้ย
ใช่ กดกดเราไม่ต้องใช้ กุญแจเปิดเพราะว่าเวลาเราขี่ไปที่เรายังไม่อยากดับแต่เราเติมพวกพักพวกเขาเติมเร็ว
อ๋ออันนี้ถอดของเดิมมาใส่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่มันจะเปลี่ยนไปทั้งชุดเลยเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดนี่เลย
ครับ
เปลี่ยนทั้งหมดเลย
ครับ
การสะบัดแต่ง
การสะบัดแต่งนะครับไหนเนาะ
การสะบัดตัวนี้จะอยู่ไหน
ข้างในเดี๋ยวนะ
นี่
อ๋อ อ๋อนี่โอลินใช่ไหมพี่
โอลิน
กี่บาทพี่
สองหมื่นได้บอกประมาณนี้มั้ง
สองหมื่นเลยเหรอ
ใช่
สุดจัด Headshot. นักสเทสพันย่างอะพี่
ยาง Pirelli
พิเรลลี่นะฮะ
เอส ซี วัน
เอส ซี วัน นะครับ
ตัวนี้มันจะแข็งแข็งกลางนิ่มข้าง
ครับ
วิ่งในสนามได้
มีในสนามได้นี่กี่บาทนะพี่ หมื่นกว่า
ที่ได้มาที่เป็นเป็นงานงาน track day ของ Yamaha มันไม่แพงมาก
ไม่แพงมาก
ที่จริงมันจะอยู่ประมาณ ตัวนี้จะอยู่ประมาณสองหมื่นสองหมื่นกลางแต่ได้มาพวกงาน track day มันอยู่ประมาณหมื่นเอ็ดลดเยอะถ้าไปพวก track day พวก Yamaha งาน Yamaha ลดเยอะพวกยาง
ครับ วี อาร์ วัน นะ Yamaha เยอะซุปเปอร์คอซ่า เดโบด้วย อยากได้เลยทีนี้อยากจัดเลย น้ำมันแพง เติมกี่บาทพี่ทุกวันนี้
เติมวีล่าสุดก็เจ็ดหกร้อย
หกร้อย
เจ็ดสิบ
อ๋อมีขาดสนไหมพี่ไม่ขาดสนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวจะจัดโกโปรนะเดี๋ยวรอตังก่อนนะฮะ โอเค เหลืออะไรอีกไหมพี่
พวกไฟท้ายไฟเลี้ยว
ไฟท้าย ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะฮะ จะได้หาตังค์จัดฟันสักที อ๋อนี่ไง ไฟท้ายแต่งใช่ไหมพี่
ใช่ไฟท้ายแต่ง
อันนี้สวยนะถ้ากระพริบเดียวมันมีข้อเสียไงบ้างพี่
ไฟเลี้ยวเหรอ
ใช่
ไฟเลี้ยวมันก็ ถ้าถ้าเป็นตัวถ้าเป็นตัวนี้มันก็จะกระพริบไปเร็วถ้าเลี้ยวมันจะกระพริบเร็วหน่อยหนึ่งถ้าเป็นไฟผ่ามามันก็จะกระพริบธรรมดา
อ๋อ ครับ โอเค
เราใช้แต่จริงๆมันไม่มันไม่มีมันเป็นตัวอุปกรณ์เสริมที่จริงไฟท้ายไฟท้ายเลี้ยวมันจะติดอยู่กับ
รถเลย
อ่าไม่มันจะติดอยู่กับไอตัว แป้นทะเบียนใส่ที่ใส่ป้ายทะเบียนที่เราอุดไว้นะ
อ๋อครับ
อันนี้เป็นตัวแต่ง
ครับอันนี้ปิดเอาทะเบียนออกว่าเดี๋ยวหายใช่ไหม
อะไรนะ
ทะเบียนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวหายใช่ไหม
ทะ <laughs> เบียนเก็บไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวตำรวจตามถึงบ้าน
เดี๋ยวตอนถึงบ้าน โอเคครับก็ไปผมก็ไม่ใส่นะ เนี่ยจอจอเป็นยังไงพี่ option มันใช้ยังไงบ้างขอโทษ
จอลูกเล่นเยอะ
เราเล่นเยอะอุ้ยเพิ่งเห็นจอแบบนี้ชัดๆเลยนะเนี่ยพี่
เยอะ
อันนี้มันอะไรดิ้นๆด้วยพี่มีตัวดิ้นๆด้วย นี่ดูนะ อ๋อนี่เบรกอัตราเบรกมันใช่ไหมพี่
ใช่
อย่าเพิ่งสตาร์ทนะพี่อันนี้
ตัวนี้เป็นตัวเบรก
มี
ฝั่งขวาฝั่งขวานี่จะเป็นขณะไอเวลาเราเบรกว่าเรากำเบรกหนักเบรกเบา
ครับ
แต่ไอฝั่งฝั่งขวาสุดจะเป็น
เอออันนี้ขออนุญาตนะครับอันนี้มันเอ่อมันมันเสไอแสงมันปรับตาม ข้างนอกใช่ไหมครับ
จอ
ใช่มันปรับ
ถ้าตอนกลางคืนมันจะเป็นสีดำ
สีดำเลยใช่ไหม
ใช่ตอน
มีเซ็นเซอร์มันอยู่
ใช่ตอนกลางวันจะเป็นสีขาว
ครับ นี่ฮะคลัตช์ก็นี่เหนียวมาก แม่โหมดใช้ยังไงพี่สอนผมใช้หน่อยครับผมไม่เคยใช้เลย
นี่ไงโหมดตัวปรับโหมด
อ๋อโหมดนะครับ
ตัวปรับโหมดโหมด A
โหมด A โหมด B
โหมด B โหมด C ไอตัวเลยเลยจากโหมดมาตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเลยเลยจากโหมดมาก็ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น power power
Power
เออ power ไอตัวนี้เป็น power power หนึ่งก็ความแรงหนึ่ง ความแรงระดับหนึ่ง
สอง
มันก็ปรับได้ปรับได้แต่ตอนขับจะปรับไม่ได้พวกนี้
ครับ ครับ
อ่าต่อมาก็จะเป็น traction
Traction
traction control
กันล้อฟรีใช่ไหมพี่
ใช่การล้อฟรี
อ๋อ
อันนี้ เอส ซี เอส นี่จะเป็นอะไรวะพี่ลืมแล้ววะ
เอส เอส เดี๋ยวเรา search ดู Google ดูพี่
อ่า
เอส เอส น่าจะอะไรนะใครใครรู้ก็บอกด้วยนะ
Central Control อะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ cruise control เหรอ
อ่า ใช่มันจะเป็น Central Control อะไรของมันนี่แหละ
อ๋อลองแล้วให้คนเม้นดูนะฮะใช่ไหมพี่
ใช่
เอส จี เอส คืออะไรครับคำถามประจำคลิปนี้คือ เอส จี เอส ย่อจากอะไรนะอันดับสามนะฮะ นี่ครับมีแล้วคลิปชิปอ่ะพี่
อ่ามันจะเป็น ลูกเล่นมันเยอะพวกเนี้ย
ดูเล่นเยอะมากมือใหม่ก็ต้องฝึกใช่ไหมครับ
อืม
เนี่ยถ้าเอาในเอ็มจะเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ
เท่ากัน r1m จะมีต่างกันแค่มีแค่มันจะตัวมันจะเป็นปรับโช้คได้แค่นั้น
มาโชคได้ไฟฟ้า
ทุกอย่างเหมือนกันแต่จะเป็นปรับโช้คได้
ปรับ ปรับผ่านโทรศัพท์ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ปรับผ่านโทรศัพท์ได้
อืม
แต่ยังว่า r1m เขามันไอ้นี้เนาะ
ครับ
มันถ้ามันจะเป็นเล่นสายสนามมันก็ไม่ไม่คุ้มไม่คุ้มที่จะไปเล่นเพราะว่าสุดท้ายเราก็มาเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เหมือนเดิม
ใช่ครับ นี่ฮะ display mode นะครับ
ก็เป็นปกติเนาะ
track mode ก็มี
พี่ก็ไม่ค่อยเล่นเอออันนี้ track mode มันจะเป็น
แต่เวลา
อ่า ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นสนามนะ track mode เนี่ย
ครับ เอา reset ยานะ นี่ครับ ตอนนี้เลยเนาะ
ใช่มันจะเป็นเยอะลูกเล่นมันเยอะพี่ก็เล่นไม่หมดเหมือนกัน
ครับ โอ้ เดี๋ยวเพิ่งสตาร์ทเครื่องนะพี่ เดี๋ยวรอตอนท้ายๆก่อน
ถ้า track mode นี่น่าจะเป็นโหมดโหมดสนาม
อาร์ วัน ฮะ track mode ใช่ไหม สนามเลยพี่จะเวลาเนาะ เนี่ยจะเวลาพี่
เนี่ยมันจะเป็นสนามเป็นสนาม
อ๋อ
อืมโหมดสนามโดยเฉพาะ
เจ เอ็น นะ
เวลามันก็จะเวลาวิ่ง
ครับ นี่ครับทริปใช่ไหม F trip
ใช่
ครับ
ก็จะทั่วไปนะ
ต่อไปใช่ไหม
พวกนี้ก็พวกเล่น r1 เขาจะรู้ดีกันอยู่แต่พี่
ดูดีพี่
แต่พี่ถามว่าพี่เล่นมากพี่เล่นจอมากไหมก็ไม่ได้เล่นมาก
แต่พี่ ไม่เล่นมาก ครับ
ส่วนมากจะเป็นพวกพวกพี่ที่ยามาฮ่าเขาดูแลให้ทั้งหมด
อ๋อ เนี่ยไฟเตือนแดงแล้วพี่
ไฟไฟเตือนแดงนี่ก็เรายังไม่ตัดเครื่องไงเป็นแรงดันน้ำมันเครื่องธรรมดา
เป็นน้ำมันเครื่องธรรมดา
ใช่
อ๋อครับ เหลืออะไรอีกไหมพี่ เอาให้หมดเลย ไอเดสามสองฝากกลุ่มด้วยใช่ไหม
กลุ่ม
อันนี้
เก่าสุรินทร์กลุ่มสุรินทร์ทุกวันนี้ก็ยังมีคนขับอยู่เป็นรู้จักรู้ใจกัน
ไว้ใจกันนี่หาที่กล้องนะครับ เดี๋ยวคอยซื้อกล้องพี่ต่อนะ เดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อน พี่ไม่ใช้แล้วบ่
พี่ไม่ใช้แต่ก่อนพี่ใช้ลงสนามไง
อ๋อ มีไม้ไหมพี่
ฮะ
มีไม้ไหมครับ ไม้
ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีต้องซื้อเอง
ไม่มีไม่ไม่มี
อ๋อครับ
มีแต่กล้อง
มีแต่กล้องนะครับ กี่บาทพี่
กล้องเหรอ
ครับ
กล้องเป็น GoPro เจ็ดว่ะนานมากเลยจำไม่ได้แล้ว
อ๋อไม่ ถ้าผมซื้ออะต่อ
จำไม่ได้ไม่รู้ แล้วแต่น้อง
แล้วแต่น้อง <laughs> เดี๋ยวค่อยคุยกันนะพี่เนาะ
โอเคโอเค
เหลืออะไรอีกแล้วเดี๋ยวเช็คดูก่อน อันนี้คาร์บอน เออ อันนี้ผมพูดไปแล้วใช่ไหม
ใช่พวกนี้เป็นคาร์บอน คาร์บอนทั้งหมดนี่คาร์บอน คาร์บอน คาร์บอนตัวนี้ก็คาร์บอน
คาร์บอนหมดนะครับ ไฟเลี้ยวเออผมลืมไปให้ดู ผมพูดมาประมาณเกือบสิบนาทีละ เอ้ยไฟเลี้ยวหน้าไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไฟเลี้ยวหน้าไม่มี
ไม่มีเลย
ใช่ไฟเลี้ยวหน้ามันจะติดอยู่กับกระจกไง
อ๋อ
แต่เราไม่ได้ใส่กระจก
ครับเนี่ยกระพริบเร็วอยู่นะ
ใช่
นี่ครับ พื้นที่ผมน่าจะเต็มอ่ะ แต่ไม่เต็มหรอก นี่ฮะ คิดว่าเหลืออะไรพี่ หมดก็ใช้หมดแล้วครับข้อดีข้อเสียเป็นไงบ้างพี่
ใช้ดีใช้ดีอะยามาฮ่าใช้ดี
ใช้ดี วี อาร์ วัน
อาวันใช้ดี
ครับถ้า r1m ก็บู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 เลยข้อเสียเป็นไงบ้างพี่หนักใช่ไหม
ข้อเสียเหรอ
ใช่
แรงเกินไปหรือเปล่าข้อเสีย
แรงเกินไปออกข่าวหลายครั้งแล้ว ใช่ไหม
ใช่นะ ข้อเสียมันไม่มีอะมันอยู่ที่ความชอบ
อ๋อ อยู่ที่ความชอบรถแต่ละคันออกแบบมาเพื่อความชอบต่อบุคคล
อืม
นะครับ ก็ฝากอะไรคนขับ bigbike ครับทุกวันนี้ครับก็
ฝากอะไรฝากอะไร เราจะขับเราก็ต้องคำนึงถึงคนอื่นด้วย
ระวัง ครับใจเขาใจเรา
ความเร็วอ่าในความเร็ว
ครับ อืม
ทั้งเสียงท่อเสียงอะไรเราก็คำนึงถึงเขา
ครับใช่ครับ นี่ครับ
ปลอดภัยสำคัญที่สุด
ความไฟสำคัญที่สุดนะครับ เห็นเมื่อกี้เกียร์หลุดใช่ไหมครับ
เกียร์หลุดเกียร์หลุดแต่มันก็ มีนิดหน่อยปัญหาจุกจิก
จุกจิกเนาะ หลุดตรงไหนพี่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวยึดตัวยึดมันหลุดมันคลายน็อตมันคลายน็อตมันคลาย
อ๋อน็อตคลายเฉย
ใช่
เออโอเคครับก็โชคไฟนี่โชคแก๊สของติดตัวอยู่แล้ว ไอ้น็อตแต่งไม่ใช่น็อตแต่ง
ไม่มันเป็นโช้คเดิมมาจากเป็นมาอย่างนี้เลยโช้คพวกนี้พี่พี่ปรับค่า
ใช่
stat มันพวกพี่ที่พวกอาจารย์เป็ดที่เป็นของยามาฮ่าปรับให้ทั้งโช้คหน้าโช้คหลังจะปรับเป็นค่าสนามทั้งหมด
ครับ ค่าสนามหมดเลยอันนี้ค่าสนามใช่ไหมครับ
ใช่โช้คเป็นค่าสนามทั้งหมด
ครับ ครับ
พวกนี้จะเป็น manual ในการปรับ
ไม่นวลนะครับ
หลังมันจะสูงโดดขึ้นหน่อยหนึ่งกว่ารถธรรมดา
โดดสูงขึ้นหน่อย
หลังหลังมันจะยืดขึ้นหน่อยหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าพี่เป็นคนตัวใหญ่แล้วก็ ขับในสนาม
ครับเดี๋ยวฝากเพจครับเออกนกวันผักสดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมฝากไว้ใต้ คลิปนะครับใช่ไหมพี่โอเคเดี๋ยวดูกดไลค์ด้วยครับสี่กุมารพี่
สี่กุมาร
ใส่เฉย
กุมารเป็นกลุ่มน้อง
กลุ่มน้อง
น้องน้องขี่ด้วยกัน
ครับ โอเคครับอันนี้ก็อุจจกของธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่
กี่บาทพี่อันนี้ไม่
กินเล็ด
เลทใช่ไหม
เจลดูจุกินเล็ดจำไม่ได้ไม่แพงมากหรอกพวกนี้ไม่ไม่ไม่แพงมาก
ครับ ครับโอเคครับนี่อันนี้สแน็คปาต้าคืออะไรนะพี่ผมไม่รู้เลย
อ่าตอนแรกพี่ใส่เป็น fairing สนามทั้งคันเลย
ไปสนาม
ตัวนี้ติดมากับ fairing สนาม
ครับ
สุดท้ายก็ล้มในสนาม
ครับ
พอล้มในสนามก็มันก็ต้องถอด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 ทิ้งเลยแหละถอดทิ้ง
ทิ้งเลย
ใช่ตอนแรกไปทำสีใหม่แต่มัน fairing มันมามันไม่แพงมันหกเจ็ดพันนะ
ครับ
เอาไปทำสีใหม่
ครับ
มันก็ไม่คุ้ม
ครับ
ก็ว่าจะหยุดหยุดสนามไปก่อนก็เลยยังไม่ยังไม่คิดที่จะทำใหม่
ครับ อย่าลองนั่งดูอะพี่ผมไม่ได้ขับนะอย่าลองนั่งดู
ได้ได้ได้
มันสูงนะผมผมว่าเดี๋ยวลองถ่าย ถ่ายข้างล่าง นี่ครับ อู้ขยิงนะ เออ ไงบ้างพี่รู้สึกไงบ้างโคตรหนักอ่ะ เนี่ยดูมันขยิงพี่ดู ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะ โอเคพี่ฟังเสียงเลยได้ไหม ได้ปรับยังไงอ่ะพี่สตาร์ทเลยนะ
สตาร์ทเลยครับ
โอเคครับฟังเสียงนะครับ ต้องคัดไหมพี่
ไม่ไม่สตาร์ทได้เลย
ครับ ไหนพี่ดูอะสูงมากท่อ มันนั่นอ่ะ โอเคครับก็ สามองครับใช่ไหมพี่ โอเค ใจเขาใจเรา พี่เอาผมลงไหน ไม่ไหวแล้ว สูงจริงทุกคน
เตะเตะขาตั้งลงเลยได้ไหม
เดี๋ยวนะ ถ้าหญิงมาก บอกบอกเลยพี่สูงจริงพี่
สูงพี่ปรับเข้ามาให้มันสูง
ใช่เอ้ยเสียงรถอะไรผ่านเมื่อกี้ไซกร้อยเหรอ
ไม่รู้ดิ
โอ้ โดยรวมนะครับก็เสียงนุ่มใช้ได้นะอันนี้ก็ล่ำเลยนะ นะครับ ก็ข้อดีก็คือแรงใช่ไหมตามที่บอกข้อเสียก็หนักนะครับ นี่มัธยมไบเกอร์เนี่ย ก็ แนะนำครับอย่าขับเลยครับถ้าประสบการณ์ไม่ดีพอนะครับก็ต้องฝึกกันอีกยาวนะครับผมอาจจะพูดไม่เก่งนะครับก็เคลียร์กันได้นะครับ โอเคครับก็โดยรวมก็ผ่านไปหลายนาทีแล้วนะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมให้กดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe แล้วกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องผมด้วยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไงบ้างพี่
โอเค